สวัสดีค่ะ มีรถกระบะเกียร์ออโต้สภาพสวยๆท็อปสุดของรุ่นมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ isuzu dmax spacecab เครื่องยนต์ 3,000 SLX เกียร์ออโต้ Ddi นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง I-teq ด้วยนะ ปี 2007 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 269,000 บาทเท่านั้น ดาวน์ 20,000 บาทนะคะ ส่งเดือนละ 6,000 บาทเองนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถกระบะที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถกระบะเกียร์ออโต้น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ isuzu dmax spacecab เครื่องยนต์ 3,000 SLX Ddi เครื่องยนต์ I-teq คันนี้ปี 2007 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดาวน์ 1-20,000 บาทนะคะ ส่งเดือนละ 6,000 บาทค่ะ น่าใช้ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทาค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า Airbag ABS กุญแจรีโมท เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องเสียงนะคะ AM FM ค่ะ แล้วก็ CD นะคะ Airbag คู่ค่ะ น่าใช้ค่ะ Space Cab นะคะ 269,000 บาทเท่านั้น ขนของได้เยอะเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ I-teq ด้วย สภาพดีสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะ โทรมาปรึกษาแอมได้เลยค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะ cab นะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะ ท็อปสุดของรุ่นเลย เครื่องยนต์ 3,000 อีกต่างหากค่ะ น่าใช้ค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ I-teq นะคะเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะ 3,000 ซีซีค่ะ ดีเซลค่ะ ค่ะหน้าเดิมเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะ cab เกียร์ออโต้ท็อปสุดของรุ่นนะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ isuzu dmax spacecab เครื่องยนต์ 3,000 I-teq Ddi นะคะเกียร์ออโต้ปี 2007 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 5050858 มาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะ แต่ถ้าติดแบ็คลิสต์นะ ดาวน์เยอะจัดยากนะคะช่วงนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ